ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามนะครับจะพามาเบิ่งการเลี้ยงกบในบ่อดินนะครับพี่น้อง ที่เป็นไปเป็นมาจังไดเดี๋ยวบ่าวฉลามจะพาไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับอยู่นี่นะครับที่ตั้งเฮาอยู่พิกัดอยู่บ้านหนองบัวนะครับ ตำบล
สะสมิง
สะสมิงนะครับ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อน พ่อครับ พ่อครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
แนะนำตัวหนะครับพ่อ
ผมชื่อ นายคำพันธ์
ครับผม
วรรณพาน บ้านอยู่บ้านหนองบัวนี่แหละ
ครับ
ตำบลสะสมิงอำเภอวาริน
ครับผมจังหวัดอุบลเฮาเนาะครับ
ครับจังหวัดอุบล
พ่อครับ เป็นจังไดมาจังไดครับคือได้มาเลี้ยงกบครับพ่อ
ก่อนสิได้มาเลี้ยงกบนี่ เพราะเศรษฐกิจมันบ่ดี เฮ็ดไร่เฮ็ดนามาก็เพราะว่านั่นนะ
ครับ
ราคาข้าวก็บ่ดีราคาปุ๋ยราคายาฉีดทุกอย่างมันแพงขึ้น
ครับ
ผมก็เลยอยาก หันมา เลี้ยงกบลองเบิ่ง
ครับผม
เลี้ยงกบ เป็นกบบ่อดิน แต่หมู่เขาเฮ็ดนี่เขาสิเฮ็ดเป็นผ้าล้านรองพื้นแต่ว่าของผมผัด เอาเป็นบ่อดินเลยผ้าเขียวนี่สิรอบแต่ข้าง
ครับ
เฮาเฮ็ดแนวนี้อยากให้มันเป็นธรรมชาติเป็นกบแบบกบนา แต่ก็ให้หัวอาหารอยู่
ครับ
หัวอาหารไปแน่แล้วก็อาหารธรรมชาติของมันแน่
ครับผม
อาหารมันก็สิบ่เปลืองปานใดเพราะมันได้กินดินนำ
อ๋อ
กินเศษไม้ใบหญ้าม่วนนี่ล่ะ
ครับ
มันก็กินคือกันมันมีส่วนกินคือกัน
ครับเป็นธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ
ครับเป็นกบมันเป็นกบธรรมชาติ ถ้ากบเลี้ยง แบบ แพร่ล้านไอ้รองพื้นนั่น หน้าผากมันสิบาน
อืม
มันก็สิเป็นปากมันสิเป็นแป้วๆเป็นขาวๆแดงๆนะ
ครับผม อ๋อเหมือนเขาเต้นอยู่ตลอดจังซี่บ่ครับพ่อ
แม่นเขาสิเต้นเขาสิหาทางออกอันนี้เขาสิบ่ดิ้นรนเขาสิบ่เบิ่งโดยธรรมชาติของมันเลยเขาสิอยู่แบบกบธรรมชาติแบบกบห้วยกบหนองนะ
ครับแล้วน้ำเฮาเปลี่ยนดูบ่ครับพ่อ
น้ำนี่ <coughs> ใส่น้ำฝนน้ำจากบ่อสาบ่อหนองเฮา
อ๋อ
ขึ้นมาใส่
ครับ
บ่ได้ใส่น้ำจากพื้นบาดาล
อ๋อเป็นหยังเขาคือบ่ใส่น้ำบาดาลครับพ่อ
น้ำบาดาลตัวนั้นพ่อเคยใส่แล้วเอาใส่ สูบขึ้นมาพักไว้แต่มันเป็นน้ำเสีย
โอ้
มันเป็นน้ำเสียมันเป็นน้ำกร่อย
ครับ
น้ำมันบ่ธรรมชาติแบบ น้ำฝน
เฮาต้องเอาน้ำอยู่ในบ่อเดิมเฮามาใส่ดีกว่า
แม่นเอาน้ำจากบ่อเดิมน้ำฝนน้ำหยังมันตกไปไหลใส่อันสาใส่หนองนี่ละ
ครับ
บาดนี้น้ำมันบกลงเฮาก็สูบขึ้นมาใส่คอยลำเลียงขึ้นมาใส่เรื่อยนะสิบ่ให้ระดับน้ำสิบ่ให้มันขาด
ระดับน้ำสิบ่ให้ขาดเลย
บ่ให้
ก็สิมีซึมออกเฮาก็เติมอยู่เรื่อยๆบ่ครับ
แม่นเติมอยู่เรื่อย
โอ้ ดีแฮงครับพี่น้องเป็นธรรมชาติดีแฮงเฮาให้อาหารมื้อละจักรอบครับนี่
อาหารมื้อละรอบ
เช้าแลงจังซี่บ่ครับพ่อ
แลงนี่เฮาสิได้ใส่น้อย แต่ว่าเช้านี่สิให้มันอิ่ม
ครับ
ยามมื้อแลงมานี่ ยามมื้อแลงมาเฮาก็ให้ นิดๆหน่อยๆ
ครับ
พอเฮาเพิ่มอาหารมันบ่ให้มันท้องว่างนะ
อ๋อครับบ่
ยามมื้อเช้ามานี่เวลาเฮาเกลือยามมื้อเช้านี่มันสิโอ้ยมันสิแล่นมาแตกมามีแต่กบล่ะ
ครับ อ๋อตอนนี้เขาก็จะลี้นำ
เดี๋ยวนี้
ใบไม้ใบหญ้า
เขาสิเข้าเก็บโต
ครับ
เขาสิเข้าเก็บโตนำร่มนำฝั่งหนองนี่ล่ะ
ครับบัดเฮาเลี้ยงบ่อดินนี่ข้อดีเนาะครับพ่อเนาะมันเป็นธรรมชาติแล้วบัดนี้กบนี่มันเป็นรุ่นเดียวกันเฮาต้อง มันมีแบบว่าคนละรุ่นบ่ครับพ่อ
กบนี่มันสิบ่ใหญ่พร้อมกัน
ครับ
ตัวใดมันใหญ่กว่าตัวน้อยมันสิมีอำนาจข่มขู่ กิน
กินตัวน้อย
กินตัวน้อย
ตัวใหญ่กินตัวน้อย
บาดนี้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเฮาแนมเบิ่งผิดรุ่นแล้วเฮาก็ต้องแยกออกตักเอาตัวน้อยหรือถ้าตัวใหญ่หลายกว่าเฮาก็ตัก เอาตัวน้อยออก ถ้าตัวน้อยหลายกว่าเฮาก็ตักเอาตัวใหญ่ออก
เฮาก็แล้วแต่
แม่น
สถานการณ์
มันสิบ่ได้เสียลูกกบเฮา
ครับ โอ้ อีพ่อเฮ็ดบ่อนี่มันกว้างใหญ่ส่ำใดครับ พ่อครับ
บ่อนี่ ฝานรถไถหนึ่งเฮาไถไปคลองหนึ่ง
อ๋อเอารถเกตออกไปเลย
เอารถไถ
ครับ
เฮาไถไปเฮาสิเอายาวส่ำใดกว้างส่ำใดเฮาไถไป คันสิเฮาเอาบ่อส่ำนี้ รถไถไถคลองเดียวแล้วก็เฮามาแต่งเอา
ครับ
ดันขึ้นเป็นคู่คันเนี่ยนี่
อ๋อ
ดันขึ้นเป็นคู่คัน ถ้าผู้บ่ชำนาญก็สิเฮ็ดบ่ได้ดีคือพ่อแต่ว่าพ่อหัก มันวิเคราะห์โดยอุดมการณ์เจ้าของเอง
ครับผมประสบการณ์เนาะพ่อเนาะ
แม่น
มีทั้งเบิดจักบ่อครับที่เฮ็ดอยู่นี่
อยู่นี่มี6บ่อ
ครับ เป็นการเริ่มเฮ็ดปีแรกเนาะครับพ่อเนาะ
เริ่มเฮ็ดปีแรก
ตัดสินใจเลี้ยงเป็นใส่บ่อดินเลย
แม่น
โอ้ผักตบเฮากั้นไว้ทางนี้ให้เขามาหลบอาศัย
หอยก็มีเด้หอยนี่มันสิอยู่กับบ่อกบเพราะมันสิบ่สร้างความเดือดร้อนให้กบ
อ๋อบักหอยเฮาก็เลี้ยงบ่ครับ
แม่นหอยเชอรี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็เลี้ยงแต่กับกบได้ขายก็ได้เงินคือกันแม่นบ่
ขายได้เงินคือกันบักหอยก็บ่ราคาบ่ถูกคือกันเด้แต่สิมีขายบ่
ครับ
บักหอยนี่ เอาใส่กระบอกกบกบขี้ออกเป็นอาหารบักหอย บักหอยกิน
ครับ
บักหอยใหญ่ขึ้นเฮาจะเอามาขาย ซั่ว
ครับออกลูกออกเต้าอยู่นี่
ออกลูกออกเต้าอยู่นี่บ่ได้ยากหยังเฮาให้อาหารกบก็คือซ้ำให้อาหารบักหอยไปล่ะ
ครับ โอ้ดีแฮงเนาะครับเนาะเฮ็ดอย่างเดียวแต่ว่าได้สองอย่าง โอ้
ไปเข้าไปหาทายเอาตัวนี้เป็นที่พักพิง
ที่พักพิง
ของกบ พอคันเฮาสิเฮ็ดฮ่มเบิด มันก็สิบ่ได้รับแสง
โอ้กบต้องการแสงคือกันเบิ่นบ่ครับพ่อ
กบมันก็สิต้องการแสงคือกันบางครั้งโตมันมักฮ่มมันก็สิเข้าฮ่ม โตมันบ่มักฮ่มมันก็สิออกมาอยู่แดด
ครับ ก็คือให้เป็นธรรมชาติแล้วแต่
ให้มันเป็นธรรมชาติคือจังกบป่ากบนานี่นะ
เขาเลย ครับ
แต่มันก็ถูกต้องแล้วเป็นธรรมชาติแล้วนี่
ครับโอ้ดีแฮงครับ
เบิ่งทำเลมันก็เป็นธรรมชาติ
ครับกบก็เป็นตากินเนาะพ่อเนาะอาจจะบ่ได้เหม็นกุยเหม็นคาวเลยเด้อ
แม่น กบนี่บ่มีไอ้บ่ได้เกือกน้ำขี้
ครับ โอ้เฮ็ดดีแฮงบัดนี้พ่อครับ กบนี่ครับบ่อหนึ่งเขาปล่อยจักโตครับพ่อ ที่พ่อเฮ็ดอยู่ตอนนี้
บ่อนี่ประมาณ
บ่อแรกประมาณจักโตครับ
บ่อนี่ประมาณ 1,500
1,500
แม่น บ่อนี่ประมาณ 1,500
ครับ
บ่อนี่สิประมาณ 1,100
ครับ
นี่บ่มันบ่เห็นโตกบนี่
ครับโดยเฉลี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นเฮาเฉลี่ยเอาคือเฮาสิกำหนดโตมันบ่ได้
ครับ
บ่อนี่ย่านถึง 5,000 อยู่
5,000 โอ้หนาแฮงเนาะครับพ่อเนาะ
เดี๋ยวพอสิย่างให้มันเต้นให้เบิ่งเด้อ
เอาครับ โอ้เขาออกมารับแดดรับอากาศ
เข้ามานำกันก็ได้เข้ามานำกันข้ามเข้ามาเลย
ครับ
ข้ามเข้ามาเลย
โอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง
มันสิได้เห็นคัก
เบิ่งดีครับเขาจับน้ำผักตบเต็มเลยอายุได้หลายปานใดล่ะครับพ่อตอนนี้
อายุกบนี่เอามามือวันที่5 เมษา
5 เมษา
แม่น นี่แหละ
2-3 สัปดาห์แล้วครับพี่น้อง
แม่น
โอ้เบิ่งดีล่ะ ผุนครับเขาหลีทั้งหมู่นี่ โอ้กบหลายแห่งครับประมาณเฉลี่ยเกือบ 5,000 เลยเนาะพ่อ
เกือบ 5,000 อยู่บ่อนี่
โอ้ตัวใดมักคุมก็จะเข้ามาอยู่ในแสลนตรงนี้
แม่นเขาสิเข้ามาเองหาอยู่โดยธรรมชาติของเขาเอง
พ่อครับแล้วเฮาเลี้ยงจังซี่นี่เป็นเปิดจังซี่มีนกมีหยังมากินอยู่บ่ครับพ่อ
แต่ว่าบ่ปรากฏว่ามีนกแต่ผู้เขาเลี้ยงก่อนเขาบอกว่าให้เอาด่างมากางไว้มันสิมีนกมายามคืนแต่นี่ผม เอาด่างมาดักลอกเมืองแล้วมันบ่เห็นนกมาผ่าน
เหมือนกับเขาเห็นด่างแล้วเขาก็จะย่าน เหมือนกับตัวไล
แม่น
<laughs> เนาะครับเนาะ
แม่น
เห็นแล้วเขาก็จะบ่อยากลงนะครับ
ถ้ามันมีนกมาเฮาต้องเฮาสังเกตนำพื้นนี่มันสิมีขี้นกมีอีหยัง ถ้ามันมีขี้นกก็แสดงว่านกมันลงแล้วเขาก็ใส่ด่างรอบทิศทาง
ครับผม อ๋อครับ
เพราะมันสิมากินกบ
ผมเห็นมีปวกนำครับเอาปวกให้กินนำ
ปวกนี่ เอามาทดลองมึงซื่อว่ามันสิกินบ่แต่มันก็กินดี
ครับ
มันบ่ทนหาปวก
บ่ทนหา
กินดีโพด
ที่จริงมันดีโพดแล้วนะพ่อเนาะ
แม่นมันเป็นอาหารสัตว์อยู่แล้วปวก
ครับผมโอ้บันประมาณจักกี่มื้อครับกี่เดือนครับเฮาจังสิสามารถจับขายครับ
นี่บ่
ครับ
กบนี่ ผมคิดว่า2 เดือนน่าสิได้ขาย
2 เดือนได้ขายแล้ว
แม่นเอามาวันที่5มัน นี่บ่อนี่มันบ่อใหญ่บ่อคัดออกก่อนหมู่แต่มันเป็นฮวกรุ่นเดียวกันอยู่
ครับ
มันหัก โตมันเกิดก่อนโตมันกัดหางก่อน
ครับ
มันก็สิใหญ่ก่อน
แม่นครับ
โตกัดหางรุ่นมันก็สิใหญ่รุ่น
อ๋อครับผม
เฮาก็ต้องคันขายเฮาต้องขายเป็นบ่อก่อนเป็นบ่อเป็นบ่อพัดไปบ่อพัดไป
ครับ ครับ
จนกว่าว่ามันสิ เบิดพุ่นล่ะ
ครับก็คือขายเป็นรุ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นเขามันขายเป็นรุ่นไป
ตัวใหญ่ก็เอาออกก่อน
ตัวมันใหญ่ก่อนเฮาก็ต้องขายก่อนม่วน
โอ้ ตอนนี้มีคนมาสั่งจองมาคนมาติดต่อแล้วบ่ครับพ่อ
บ่ยังบ่ทันมีผู้ใดมาติดต่อ
กบเฮาบ่ทันใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นกบบ่ทันใหญ่เฮาก็บ่ทันได้โฆษณาสินค้าเฮา
ครับแต่ก็มีคนเข้ามาจ้องๆมองๆอยู่เรื่อยๆ
แม่นๆมันก็มีแมงม่องอยู่ มีแมงม่องอยู่มีคนมาเบิ่งหลายอยู่ว่า
<laughs> ครับ
พอเฮ็ดจังได๋คือเฮ็ดได้ดีแท้ว่าซั่น
ขนาดมือใหม่เนาะครับเนาะ
จักดีบ่ดีพอก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ครับ
มัน ลองเบิ่ง
ตรงนี้เป็นพื้นที่นาเก่าเลยแม่นบ่ครับนี่หม้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่นมันเป็นพื้นที่นาเก่าล่ะปีกายนี่ก็ หว่านข้าวใส่นี่ หว่านข้าวใส่แปลงนี่ล่ะ
ครับปีนี้
ปีนี้ว่า ข้าวมันก็บ่ได้หลายปานใดมันขายบ่ได้หลายปานใดก็เลยมาเฮ็ดกบลองเบิ่ง
ครับ ก็บ่ได้เปลี่ยนพื้นที่หลายเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้เปลืองพื้นที่หลายดอก
งานเดียว <laughs> ครับ
ขายข้าวหน้าพันหน้าแปลงนี่อย่างหลายมันก็สิได้ตันหนึ่งหน้าเฉพาะหน้าแปลง
ครับ
งานนี่
ครับโอ
บัดขายกบเฮาก็สิบ่ได้จักหลายกว่าขายข้าวนี่บ่จักหน่อยนี่บ่เนาะ
้ ได้หลายกว่าแล้วครับพ่อได้กินพร้อมเนาะพ่อเนาะ
<laughs> แม่น
บัดนี้สมมุติว่าถ้าฝนตกหลายๆจังซี้การระบายน้ำเฮาเฮ็ดจั่งใดครับพ่อในบ่อดินที่เฮาว่า
มีท่อระบายออกนี่
โอ้ท่อน้ำล้นน่ะบ่ครับ
แม่น
โอ้เขาก็จะออกหันไหลไปทางหน้าเลย
ระดับน้ำมันมาพอๆแล้วก็ให้มันไหลไปตามธรรมชาติของมัน
ใส่ไหนาเฮาฟังบุญได้เป็นปุ๋ยอีก
มันก็สิดีตัว
น้ำขี้กบขี้ปลาเนาะพ่อเนาะ
เป็น <laughs> ขี้กบขี้ปลาไปเป็นอาหารของเขา
โอ
ของต้น้เขา
บ่มีหยังถิ่มเลยครับพี่น้องดีแฮง โอ้ ตัวนี้คือเฮาอยากลองเฮ็ดเบิ่งเป็นบ่อดินเห็นแต่เขาเฮ็ดแต่บ่อผ้ายางเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่อพะยางมัน บ่อพะยาง ก็ดีอยู่ กบเขาก็ตัวใหญ่แต่ก็ ให้สิ มาตรฐานคือตัวนี้มันก็สิบ่มาตรฐานคือตัวนี้หรอก
ครับตัวนี้เป็นตากินแฮงเนาะครับพ่อเนาะ
แม่น
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนแฮงครับพี่น้อง
บ่อพะยางมันกบมันเกือกน้ำขี้กบนั่นล่ะ
ครับ ครับ
น้ำเถิงๆเขาจังทายเทบาดนี้ น้ำมันจนเป็นยางเขาก็จังเปลี่ยนออกอันนี้มันบ่น้ำมันบ่เสียน้ำมันบ่เน่า
ครับพ่อ โอ้ตัวนี้อนุบาลอยู่
อนุบาล หลายนี่ม่วนนี่
ตัวนี้กำลังรุ่นอนุบาล
สองบ่อนี่สิได้เป็นหมื่น
สองบ่อนี่
แม่นที่สองบ่อนี่บ่อนั่น
โอ้ สอง
ต่างหากกบอยู่นี่มัน ประมาณหมื่นกว่า
ครับ
เกือบ20,000พุ่นละ
บันค่าหัวอาหารเฮานี่เฮาเริ่มให้นี่มันมีจักรุ่นครับพ่อครับ
อาหารที่แรกนี่เฮาสิใส่ วิน11
ครับ
วิน11เพราะว่ามันเป็นอาหารอนุบาล
อืม ครับ
กบอนุบาลมันก็
อ๋อ
วิตามินมันสูง
ครับ
มันสิใหญ่เร็ว
ครับ
บาดนี้ ถ้ามันโตขึ้นมาส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็มาเปลี่ยนอาหารเป็น วิน12นี่วิน12นี่ตัวนี้
อืมมี12เม็ดก็สิใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง
แม่น
เนาะครับ
ใหญ่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
ถ้ามันโตซะแท้เฮาก็ใส่หัวอาหารเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่เลย
แม่นให้กบใหญ่
เป็นกบใหญ่กบรุ่นไปเลยเนาะครับเนาะ
แม่น คันหัวอาหารตัวนั้นมันก็สิบ่เปลืองบาดนี้เพราะว่าช่วงมันสิเปลืองมันสิเปลืองช่วงกบน้อย
ครับ เขาอยู่โตแล้ว
หัวอาหารมันแพง
อืม ครับ
คันใหญ่ขึ้นมากินหัวอาหารธรรมดาบาดนั้นมันก็เม็ดใหญ่กว่านี้สอบก็ถือกว่านี้
ครับ ครับ
สอบละ300กว่าบาท
แล้วตอนพอมาเลี้ยงนี่ครับเราลงทุนหลายปานใดครับซื้อผาล้อมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ
ผ้าล้อมนี่บ่
ครับ
ผ้าล้อมเบิด 10ไม้
10ไม้
แม่น
ในการลงทุนเทื่อแรก
อันดับแรก
เนาะพ่อเนาะ
ผ้าล้อมนี่ เบิด10ไม้
ครับ
ไม้ละ240
อืม
ไม้ ละ240
ครับ
บาดนี้เราก็มา ซื้อไม้ซื้อนี่ละม้วนไม้ลักไม้อันนี้ละเราก็มาซื้อเพิ่มเข้ามา
อืม
300-400
ครับ
แล้วก็เราก็มาแต่งเอา
อ๋อแสดงว่าตอนเฮ็ดลงทุนที่แรกนี่ก็ใช้ต้นทุนบ่สูงเลย เนาะพ่อเนาะ
ก็บ่สูงดอก
ครับ
ก็ซ้ำนี่ล่ะซ้ำเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
ครับ
มันบ่ได้ อันนี้ก็บ่นี่ก็ คือรถไถพ่อก็มีเฮ็ดเอาเอง รถไถเฮ็ดเอาเองแม่นจ้างเขาก็น่าสิบ่แพง
อืม ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดเลิก
อืมเราแค่เอา
ความเลิกมันประมาณนี่ล่ะเพียงเข่า
ครับเพียงเข่าประมาณ50 เซนเนาะพ่อเนาะ
แม่น 50เซน
ครับ อืม อ้าว
คันตื้นหลายมันก็ น้ำมันร้อน
ครับอ๋อ
คันเฮ็ดตื้นคันเฮ็ดเลิกหลายมัน ก็บ่ดีดอก
ครับ
เพราะมันเปลืองซุมหุ้ยไปซื่อ
ครับอืมเพราะว่ากบเขาก็บ่ได้
ซ้ำเพียงหัวเข่าซ้ำพอน้ำมันเย็นเพียงพื้นนี่พอ
ครับเพราะว่ากบเขาบ่ได้อยู่ในน้ำตลอดเนาะพ่อเนาะ
บ่มันกบมันสิเดี๋ยวก็ เต้นขึ้นเดี๋ยวก็เต้นลง
ครับ
มันขึ้นมาตากแดดขึ้นมาตากอากาศนี่หลังแห้งมันก็ลง
อืมครับอ้าวพ่อครับแล้วสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเรากำลังรับชมอยู่ครับ อ่าเริ่มต้นมือใหม่คือกันนี่
ก็ อยากแนะนำให้พี่น้อง
ครับ
เฮ็ดลองเบิ่งบ่อกบคือพ่อคำพันธ์เฮ็ดนี่คิดว่าคือสิได้ผลอยู่
อืม ครับ
ก็ว่าสิได้ผล คือเฮาเฮ็ดนามันก็ราคาข้าวบ่ดี
ครับ
เฮามาเฮ็ดกบเฮาลงทุนก็ซ้ำเว้าให้ฟังล่ะมันบ่ได้ลงทุนหลายบาดนี้
อืม ครับอืม
กบกิโลละ150 150บาทคือเขาขายปัจจุบันนี่
ครับ
แม่นเฮาสิเหมาเลย
อืม
ก็ได้เฮาสิขายปลีก
ครับ
ให้พ่อค้าผู้ละ 100โลผู้ละ200โลก็ได้
อืม ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้เลี้ยงเบิดคู่คน
อ๋ออยู่นี่ก็มีแต่อีพ่อเลี้ยงบ่ครับนี่
แม่น ในตำบลสันสมิงนี่ก็มีแต่พ่อนี่ล่ะเฮ็ดอยู่นี่
โอ้ก็แสดงว่าแถวนี้อีพ่อนี่ก็ตีกินเรียบเบิดเลย <laughs> ได้ขายแน่นอน
คันเป็นไปได้คันเป็นไปได้คันเขาบ่ขี้เดียดกบก็คือสิพอได้ขายดอกคือผีบ่ขามาบ่เหยียบคือสิพอได้กินอยู่ดอกคือ
<laughs> ครับผม
เบิ่งแล้วกบมันก็บ่ตายบ่หยังนั่นน่ะ
อืม ครับก็เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะมาให้เวลาแค่
มันก็เบิ่งง่ายอยู่
ให้เวลากับเขาก็แค่ให้อาหารเช้าแลง
แม่น
แล้วก็มาคอยดูแลคัดตัวน้อยตัวใหญ่ออกเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมครับ
คั
นี่นะครับ
ดกรองรุ่น เอาแยกรุ่น
ครับอีกเดือน2เดือนเนาะพ่อเนาะก็เริ่มสิเปิดขายแล้ว
เดือนพฤษภาประมาณวันที่20คิดว่าคือสิได้ขายไล่แปลงไล่แปลงมา
เพราะว่ามันมีรุ่นใหญ่แล้วก็มีเนาะพ่อเนาะ
แม่น รุ่นซ้ำ
อ๋อ บ่แม่นสิพอป่นแล้วบ่ครับประมาณโอ้
7-8 ตัวโล
กำลังพอดีครับพี่น้อง
แม่น
ต้มก็แซ่บเฮ็ด
<laughs>
ป่นก็ดีนะครับพี่น้อง
เออ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่ออีพ่อเพิ่นได้นะครับอยากต้องการกบไปเฮ็ดพันธุ์ต่อก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงขุนต่อหรือว่าอยากมาซื้อไปเฮ็ดทำประกอบอาหารนะครับก็มาหรือว่าสิเข้ามาเบิ่งฟาร์มมาศึกษาก็ได้เนาะพ่อเนาะยินดี
แม่นมาได้มาได้
สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสนามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับพี่น้องเด้อแล้วก็ขอบคุณอีพ่อครับ พ่อครับ
ครับผม
ที่ พาเฮาย่างเลาะเบิ่งแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะครับพี่น้อง